ไอซ์ อภิษฎากลับไทย ไอซ์อุ้มท้องกลับไทยแล้ว เห็นแล้วแอบหลุดโฟกัส ปอมแปมนิติ โพสต์คลิปทายปริศนาจากชื่อดารา แต่เห็นแล้วแอบหลุดโฟกัส เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งว่าที่คุณแม่ ที่หลังจากประกาศข่าวดีว่ากำลังมี baby ก็มีแต่คนแสดงความยินดีกับไอซ์ อภิษฎา ว่าที่คุณแม่คนสวย ที่คอยอัปเดตพัฒนาการอยู่เรื่อยๆ ซึ่งถ้าไม่บอกก็แทบมองไม่รู้เลยว่ากำลังมี baby เพราะคุณแม่ยังคงความแซ่บตัวเล็กมาก โดยทางไอซ์ อภิษฎา ได้อัปเดตภาพตอนนี้ที่กำลังมี baby ได้ ยี่สิบ สัปดาห์ หรือ ห้า เดือน กับภาพที่ไอซ์ใส่ชุดออกกำลังกาย เซลฟี่หน้ากระจกโชว์ให้เห็นลูกน้อย พร้อมกับแคปชั่นของว่าที่คุณแม่ว่า already halfway ว่าที่คุณแม่มาได้ครึ่งทางแล้ว แต่ท้องคุณแม่ยังเล็กมากจริงๆ แถมหน้าสดก็สวยมากๆ ซึ่งในครั้งนี้ได้ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ทายกันรัวๆ เมื่อพิธีกรดังปอมแปมนิติโพสต์คลิปทายปริศนา ด้วยคำทายคือชื่อดารา กับการชวนดาราที่สนิทกันมาเป็นคำใบ้ อย่างล่าสุด ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าตัวก็โพสต์คลิปของไอซ์ อภิษฎา วาดรูปที่ริมทะเล พร้อมแคปชั่นว่า จงทายคำปริศนา คำทาย กบสุวนันท์ โดยหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ทายว่าคำตอบน่าจะเป็นไอซ์สเก็ต แต่ขณะเดียวกันก็อดหลุดโฟกัสไม่ได้ เพราะในคลิปนี้คำทายอย่างไอซ์ อภิษฎา ที่แม้จะกำลังมี baby อยู่ แต่ก็ยังดูคงความสวยปังอยู่ แถมมีออร่าว่าที่คุณแม่ ที่ทำให้ยิ่งดูสวยเปล่งปลั่งมากขึ้น จังหวะส่งยิ้มให้กล้องทำเอาใจละลายกันเป็นแถวเลยทีเดียว